วันนี้นะคะมาเรียนการทำซูชิครั้งแรกเลย วันนี้ครูตาลสอนละเอียดมากค่ะ ตั้งแต่หุงข้าวซาวข้าว ขยี้ข้าว
อา
เสร็จแล้วต้องทิ้งไว้กี่นาทีถึงจะมาเติมน้ำปรุงรส
อา
เสร็จแล้วก็ปล่อยมันทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นเซ็ตตัวแล้วค่อยมาปั้น อันนี้ละเอียดมากขั้นตอนแรก
เราได้เทคนิคเนาะบางอย่างเทคนิคแบบเล็กๆน้อย
โอ้โหทริค ทริคทริคที่จะทำให้ เอ๊ะทำไมข้าวแฉะล่ะ อ๋อ ต้องทิ้งไว้สักพักมันจะไม่แฉะ
ๆ อา
ถ้าไม่ลองทำดูหรือถ้าดูคลิปไม่ละเอียดอาจจะข้ามตรงนี้ไป ถ้ามาลองทำที่ร้านมาเรียนตัวต่อตัว ตรงนี้ครูตาลจะบอก ถ้ามีคำถามปุ๊บตอบได้ปั๊บค่ะ ตอนนี้เมื่อยมือมากค่ะ
เมื่อยมือ <laughs>
ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่บ้านค่ะ มาที่ร้านมีหน้าทุกหน้าที่เราได้สัมผัสทั้งกุ้ง ทั้งไข่กุ้ง ไข่ปลา เนื้อปลา ไม่ต้องไปซื้อเองที่บ้านที่จะต้องซื้อหลาย ๆ อย่างมา แล้วก็ทานกันเองในบ้านมาฝึกทำ
มาฝึกทำ อา
แล้วยิ่งมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นที่กลับมาทบทวนได้ไม่อั้นถ้ามีเวลาทำนัดครูตาลล่วงหน้า
อืม
อันนี้เยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ